บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ท่านนะ
รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
ก็มีข่าว นะจะมาแจ้งให้ FC ทราบ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่ง
ก่อนเข้านอนเนาะ
ก็จะมามีข่าวดีเนาะ ว่ากลับไปนอนไอ้เนี่ยมีข่าวดีอีกนะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
นะครับ
เมื่อกี้พี่บ่าวก็กำลังจะกลับไปนอนนะฮะพี่นายบอกว่ามีข่าวดีนะครับผม
ใช่ ครับผม ครับผม
กำลังจะแกะของอะไรบางอย่าง
มีข่าวดี
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ มีของส่งมาถึง
ห้องก็นอนเลยไอ้
อันนี้
นอนแล้วพี่แดง
อ๋อ
ไหนพุทธิ เออเอาใจได้ละ
อันนี้ส่งมาถึงใครอ๋ออันนี้ในโพธิ
ไหนพุทธิ
ส่วนอันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน นะเดี๋ยวเราแกะ
ถูกไหมนะโอ้ใช่เลยว่ะ
เดี๋ยวเราแกะกล่องอันนี้เนาะ
โอ้
แกะเลยแกะเลย
นี่ โอ
แกะดูสิ้
นี่ดูมีตัวล็อกพร้อมนี่ นี่
สำหรับเดินท่อไฟ
เหรอ
ใช่เดินท่อไฟเดินไฟอ่ะนะ
โอ้โห FC ดู
FC นี่คืออะไร
หัวระเบิดครับเนี่ย
อันนี้อู้พิกัดเอ้ยเต็มเลย
นะโอ้โหดู
โอ้ FC
อ๋อ
อันนี้คือตะปูสำหรับปืนยิงเนาะ
ใช่
อืม
อู้กล่องใหญ่เลยเหรอ
ใช่เลยนี่ ดูนี่
โอ้โห นี่อะไรแบบไหนแบบรัดท่อ
แบบลัดท่อ
อันนี้ มีอีกมีกล่องนึง
โอ้ ยังเหรอ
ยัง มีแบบไหน โอ้แบบนี้เหมือนกัน
อ๋อหัวระเบิดนะหัวระเบิดสำหรับที่ยิงใส่ที่ผมยิงวันนั้นนะครับผม
อันนี้เราก็จะเอาไว้ใช้งานที่แบบ
อ๋อ
ต้องเจาะปูนเนาะอันนี้เหมาะกับงานปูน
เหรอ
เพราะว่างานปูนเราต้องยิงพุกยิงอะไรหลายขั้นตอนไง
ไม่ต้องตีแล้ว
ใช่ต่อไปเราก็ไม่ต้องแบบยิงพุกยิงอะไรอะนะ
เหรอ
นึกออกไหม
ใช่
ยังเลย
นะครับ
นี่ก็นี่จะยิงปั๊บ ปั๊บปั๊บมันมีหัวยิงอยู่ดูคลิปเก่าได้ไอ้ทีนี้มีการทดลองอยู่
แล้วก็ตัวนี้เนาะ
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยเราจะ เฮ้ยกัปตันทดลองยังเห็นยัง
ยังเลยใช่
ยังเหรอ
เฮ้ยต้องโชว์กัปตันแล้วล่ะ
ดูคลิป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 
ยังไม่เคยเห็นเลยนะนี่
เอ้ยโชว์
อย่ามันไอ้นี่ลูกตาเด้
ดัง พรุ่งนี้เช้าก่อน
อ
เสียงดังแล้ว
เสียงดังเดี๋ยวรบกวนชาวบ้าน
ดังระเบิดเขาตกใจนะ
เสียงดังเด้อ
ปัก เนาะ
เหรอ
โอ้
อู้ดังเหมือนมากเลย
ดูคลิปผม
อ่ะสรุปก็คือมีดอกสำหรับ
ครับ
เดินท่อเนาะ
ครับผม
ไม่รู้ว่ากี่ดอกแต่ว่าเต็มกล่อง
เยอะอยู่
อือฮึ
อยู่ประมาณสัก100มั้ง
ถ้าเราเดินไฟเนี่ยทั้งบ้านเลยนะนี่
อือฮึ
ถ้าเดินไฟนะเพราะว่าท่อหนึ่งมันห่างกันเยอะเลยเนาะต้องใช้อ่ะนะ
ใช่ ใช่ใช่
ห่างกันเยอะเลย
นั่นผมยิงอย่างตันนั่นยิงปืน
ยิงอะไรเหรอ
ฟังเลย
ยิงพื้นเหรอ
ลูกนี่
เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
ดูไป นี่ นี่
อ๋อตรงนี้บอก โอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลย
ฟังไหม ฟังไหม
บา
ลึกไหม
ลึกลึก
ใครตดอ่ะ
ลึกอยู่เนาะ
ลึกเกิน
ก็ ขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ครับครับ
ครับผม
ที่เมตตานะส่งอุปกรณ์ไฮเทคให้เรา
ครับ ครับผม
ซึ่งตอนแรกมี20ดอกเราก็ไม่กล้ายิงอะไรเลย
ใช
ครับผม
เพราะว่ามั่น ยิงทดลองก็2ดอกแล้ว
กลุ่มหมดเนาะ
อืม
อันนี้น่าจะตกประมาณลูกละ2บาทหรือ
โอ
เหรอ
ว่าบาทเดียวนี่แหละ
้
คือพรุ่งนี้เช้าจะทดลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไอ้ทีนะพรุ่งนี้เช้าเนาะ
ขอจับให้เป็นบุญมือหน่อย
เป็นบุญกุศล
มันจะเป็นดินปืนนะอยู่ข้างหลังน่ะ
นั่นระเบิดนะ
เอาเหรอมีดินปืนด้วยเหรอ
เป็น นั่นไงตรงนั้นอ่ะมันเหมือนลูกปืนเลย
ระเบิดปังปังเลยอ่ะ
เฮ้ยจะไปกระแทกแรงนะ
ใหญ่
เฮ้ยอย่า
มันดังจริงนะผมตกใจนั่นแหละ
เหรอ
ปังเนี่ย
โอ้โห
เอาอ่ะชิ้นสองชิ้นที่สองนะก็ขอบคุณแล้วสำหรับลูก
อ่ะต่อมาก็จะเป็นชิ้นตัวนี้เนาะ ลูก
ระเบิดนะพูดระเบิดแล้วกัน
ปู โอเคเดี๋ยวเราแกะชิ้นนี้ต่อไปเนาะ
ครับผม โอ้ใช่เลย
หึ
เสื้อ มุ้ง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  มุ้ง
อะไร มีการเอาเข้าไปด้วย คืออะไร
เจ้าตัวอยู่ด้วยพอดี
เหรอ โอ้โห
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
อ่านดูก่อน
ครับผม มีรายละเอียดไหม
โอ้โหเจ้าตัวอยู่ด้วยพอดี
ครับผม
อะไร
ขอบคุณมากครับ
คืออันนี้เนี่ย ไม่ยัง อันนี้นะ FC ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับคุณจิม
อ๋อ
โอ้
เป็นคนสั่งซื้อ
ดึงปลั๊กเข้าออกเลยเอิร์ธ
ครับ
นะคุณจิมเป็นคนสั่งซื้อมุ้งสำหรับเตียง6ฟุต
โอ
โอ้้
จะได้ไม่ต้องมัดสี่มุม
โอ
อ่าฮะ
้
นะฮะ
ครับ
ขออนุญาตมอบตรงนี้เลย
ครับผม
อะไรผมเหรอ
ของพี่บ่าว
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่
โอ้โหดูดิดูดิ
ของพี่บ่าว
ใจแทบขาด
ครับผมโอ้
อ๋อ
ครับโอ้เขาเราจริงเปล่า
จุกในใจนะ
จริง
FC
จริงเปล่า
เพราะว่ามีคนเดียวที่ทักมาแล้วอยากซื้อมุ้งให้พี่
อ
อ๋อนะครับผมื
บ่าว
ม
นะก็คือคุณจิม
โอ้โห พี่บ่าวไหวสวยมาก
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็น มุ้งสำหรับ้มัดจุกเดียวแล้วก็
โอ ห้อยห้อยห้อย
อืม
ห้อยลงมาเลย
มีตัวอย่างให้ดูอยู่เนาะ
ครับครับ
โอ้ เหมือนเลย
ก็ขอบคุณคุณจิมนะผม ขอให้ท่านครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
คร
มุ้ง
ั บ
แล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้สำเร็จนะครับผม
อันนี้นอน4คนได้ไหมมุ้งเนี้ย
น่าจะได้นะ
เหรอ
มันใหญ่อยู่
นะ มุ้งใหญ่นะ
สีได้อยู่
ใช่
มุ้ง2คนก็ได้3คนก็ได้4คนยิ่งดี
ใช
ช่วงนี้สีคนยังไม่ได้หรอก
่
นะ
นอนสีคนไม่ได้
ทำไม
นอนคนเดียว
คนเดียว
<laughs>
เอาก็ขอบคุณคุณจิมครับผมครับมาครับผมครับ
มีอีกไหม
หมดแล้ว
ของวันนี้น่าจะมีเท่านี้เนาะ
อ๋อนี่
อืม
อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเงินเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
โอ้เหรอ เอาขอบคุณคุณจิมมากครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ต่อไปเราก็
เอานะครับ
สบายเวลาทำงานเดิน
อ่าฮะ
ครับ
ท่อสบายแล้ว
อ๋อ
ครับผม
เดินท่อนี่ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรแล้ว
ครับ
โอ้
อ่า
ถ้าเรายิงปุ๊บมันทะลุเข้าไปในปูนเลยเหรอ
ใช่
โดยที่ไม่ต้องเจาะเลย
ไม่ต้องเจาะ
ลองไหมลองให้เขาดูไหม
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลองดีกว่ามันเสียงดังเดี๋ยว
พรุ่งนี้เช้าหรอ
เนาะพรุ่งนี้เช้า
เขาหลับเขานอนแล้ว
เช้าอีกคลิปหนึ่ง
มันดึกแล้วดำมันดึกแล้ว
ดังมากดังมากนะตกใจนะ
มันไว้ง่ายเหมือนปืน
ปั้งเลยนะ
ครับ
ผมอะวันนั้นผมไม่เห็นแต่ผมได้ยินเสียงอยู่
อยู่นั่นเหรอ
ใช่
เหมือนปืนกับตันเวลาเรายิงปืนดังแค่ไหน
ผมไม่เชื่อแล้วกันเนี่ย
มันจะเป็นเหมือนกันเลย
ล้างเด้อล้างเด้อ
อ
ครับผม
เด้อื
ม
อย่าแช่ไว้ในแม่น้ำเด้อ
คิดดูเราเวลาเราไปทำบ้านปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังโอ้โห
ผมว่าอายุใครยิงอะไรเล่นวันนั้นนั่งฟังอยู่ที่บ้าน
นี่นะ FC ก็ดีใจเนาะ
ครับดีใจมากครับ
ผมเชื่อว่าช่างหลายๆคนไม่มีอุปกรณ์นี้
ใช
ผมดีใจ่คนดีใจตรงนี้นะ
อ๋อ โอเคเรื่องกัน
ผมดีใจมุงอ่ะ
ผม
นี่พี่บ่าวดีใจมากนะครับ
กี่นาทีแล้วกัปตัน
FC
กี่นาทีแล้ว
อาตอนนี้เพิ่งจะ6
ครับผม่
นาที
เอาคุย
อ่ะต่อ
สิบแปด
ผมเชื่อว่าช่างหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้
ลงลง
ครับผม
นี่
ผมเห็นผมยังตกใจเลยนึกว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย
ขณะพี่บ่าวเดินท่อแบบตั้งนานเนาะแบบนี้ยังไม่มีเนาะแบบเดินท่อง่ายๆอย่างนี้
ใช่ ไม่มี
นะก็เป็นอุปกรณ์สำหรับเดินท่อก็มีสำหรับแบบยิง
ใช่
แบบอันนี้เนาะยึดโน่นยึดนี่ก็มีเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันตรายมากนะ
ใช่
เกือบกดใส่แขนก็
เนาะ
ทะลุอ่ะ
ตัวใส่แขนน่าจะเรียบร้อยเนาะ
ถ้าแบบนี้ก็ฝังติด
ต้องใช้ความระมัดระวังสูงอะเนาะ
เลยใช่มัน เหมือนลูกปืนอะลูกปืนเนี่ย
อืม
ปืนเลยแหละปืนจะชัดเลยเนี่ย
แรงมันสูง
มันจะมี กระเจียตัวนี้ดีปืนอยู่ตัวนี้อยู่
โอ
พี่บ่าว้
นะ
ถ้าเราเอาตัวไอ้ตัวนี้ออกแล้วเหลือแต่แหลมๆนี่เนาะ
เออ
แล้วมัน
ใช่
พุ่งเลยเนาะ
เราไม่รู้หลักการทำยังไงหลักการทำระบบยังไงระบบมันอะ
ตัวปืนใช่ไหม
เออ
ตัวปืนมันจะมี ตัวไกลอยู่ตรงเนี้ยไกลตัว
นี่สอน กด
ตัวที่เตะโดนนี้เวลาเรากระแทกโดนอ่ะมันจะโดนตัวนี้แล้วมันก็ตัวนี้ก็พุ่งลง
อืม อื
นึกออกไหมแค่นั้นเองมันไม่ได้มีไกลไม่มีอะไร
ม แต่ทุบเตะนะทุบนี่เดี๋ยวเนาะ
นะ ถ้าเอาค้อนตีเอาอะไรมาตอกตัวนี้ก็
นี่ ทุบนี่แบบนี้ไง
ถ้าค้อนตีอ่ะโดน
มันจะกระเด็นเข้าตาเปล่า
แต่มันอาจจะกระเด็นเพราะว่าปืนที่เขาให้มาเนี่ยมันบังคับไม่ให้
โอ้โห อันตรายเนาะ
ใช่
มันกระเด็นออกข้างไง
ใช่ใช่
โอ้โห
แต่ถ้าเราเอาไอ้ อะไรมาตีอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะแบบกระเด็น
น่ากลัวเหมือนเนาะ
ใส่ขา
ต้องบอกว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ต้องเก็บให้พ้นจากเนื้อมือเด็ก
ใช่
เด็กไม่รู้มาตอกเล่นตรงนี้จบเลยนะนี่
อืม ใช่
เพราะนั้นก็อันตรายอยู่
FC ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะช่วงหัวค่ำแกะอุปกรณ์นะ
ครับผมก็ใช้ความเราก็ ครับผม
แกะพัสดุนะฮะ
และอีกอย่างนะ ทีมงานเราเนี่ยผมยอมรับเลยนะว่า เครื่องมือไฮเทคเนี่ยเยอะมากนะครับก็จะมีพวกปั่นปูนพวกอะไรเนี่ยแบบช่างทั่วไปไม่ค่อยมี
ไฮเทคไฮเทค ซึ่ง
อือฮึ
ผมก็ไม่เคยเห็นหลายอย่างที่ไม่เคยเห็นอ่ะ
ใช่นะ FC ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ
ใช่
ครับผม
FC ใจดีนะส่งของดีๆมาให้นะผม
ใจดีมากครับผม
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเนาะ
ก็มีมุ้งของพี่บ่าว
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดี
ด้วยเนาะ
ขอบคุณมากครับคุณจิมครับคุณจิมครับผมคุณจิ
ทั้งสองท่านนะ
ครับผม
ขอให้มีความสุขความเจริญนะ
มขอบคุณมากครับ
คร
ครับผมัสวัสดี
บขอบพระคุณ
คิดสิ่งไหนก็ขอ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านมากๆครับผม
สมหวังดังปรารถนานะครับผม
ครับ
ขอให้ท่านสุขภาพ
สาธุครับผม
สาธุครับผมครับ
แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ สาธุสาธุสาธุ
นี่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้กางมุ้งครับวันนี้ใช้มุ้งเก่าไปก่อนนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
โอ้ 8 นาทีพอดีแล้วครับ โอ้ 9 เลย รอนะ สวัสดีครับ